นะครับ
สวัสดีครับสวัสดีแฟนคลับบ่าวชูศิลป์นะครับ
สวัสดีครับพี่น้องแฟนเพลงแฟนครับ อืม
มื้อนี้ก็ในช่อง YouTube
เสีย อืม
ชูศิลป์แฟนคลับมื้อนี้ก็สิมาเว้าข้อกฎหมายน่าฟังเกี่ยวกับเรื่อง
เรื่องหยัง
การ อยากขายที่ดิน
อืม
อยากขายที่ดินแต่ว่าที่ดินเฮาติดจำนองธ.ก.
ติดจำนำธกส
ส.อยู่ เฮาอยากขายเพราะว่าที่มีอยู่10ไร่อยากขายจักครึ่งหนึ่ง เพื่อสิเอาเงินมาใช้นี่ล่ะนะครับเว้าถึงนี่
เออ
เอาสิถามมาจังได
ก็อยากถามว่าอยากถามท่านทนายว่าคือติดหนี้ธกสนะครับ
ไม่มี ครับ
ติดหนี้ธกสก็บ่หลายดอกประมาณ300,000
ครับ
แต่ว่ามีที่ดินอยู่5ไร่ แต่ว่าอยากแบ่งขายจัก2ไร่
2 ไร่
2ไร่ แล้วสิมี
ที่เด้ที่มันติด
ที่ ที่ติดหนี้ธกสอยู่คือจำนองธกสติดธกสอยู่
ที่มีจักไร่ก่อน
ที่มี5ไร่อยากขายจัก2ไร่
จะขายจัก2 ไร่เพื่อเอาเงินมาใช้
ไร่ละแสน
ไร่แสน200,000
200,000
ดีธ.ก.ส.กระจายมาไปแล้วบ้าง
จ่ายมาแล้วก็ติดแน่เป็นบางส่วน
ตีบางส่วน
นั่นล่ะก็เลยอยากถามท่านนะว่ามีขั้นตอนจังได
อ๋อ ถามว่าผมถามว่าคันได้เงินมาแล้วขายที่แบ่งขายแล้วสิเอาใส่หนี้ธ.ก.ส.บ่เฮ้ยเอามาใส่เอง
ก็เอามาใส่เองนั่นแหล้วเนาะ
อยากมาใส่เองมันบ่
อยากมาใส่เอง
อยากมาใส่เองอันนี้
อยากแบ่งขาย
อยากแบ่งขายซื่อๆ
เออ
แบ่งขายให้พี่น้องแต่ว่าบ่ขายหมด
แมน บ่ขายเบิด
ขายหมดเพราะอะไรเพราะเป็นหนี้ธ.ก.ส.อยู่
ก็เป็นหนี้ธกสธกสเพิ่นก็สิบ่ยอมตัวคันขายเบิด
แต่ว่าสิมีวิธีการจังไดถามเลย
เธอสิมีวิธีการแบบใดแน
อ๋อค่รับ
ซั่นดอก
กรณีที่เฮาที่ดินเฮาไปจำนองกับธนาคารไว้ธนาคารสถาบันการเงินหยังก็ตามเนาะ
อ่า
ถ้าเกิดว่าจำอยู่5 ไร่เนี่ยนะครับเฮาจ่ายมาไปเรื่อยๆเรื่อยๆต่อปีต่อเดือนไป
ครับ
บังเอิญเฮาก็เลยบ่ไหวเฮาเลยอยากขาย
อยากขาย
ให้พี่ให้น้อง
อืม
นะครับการอยากขายนี่เฮาสามารถแบ่งขายได้บ่บัดนี้
ครับแบ่งขายได้บ่
กรณีที่ถ้าที่ดินบ่ติดจำนองไสเนี่ยนะครับที่ดินติดถนนใหญ่ติดแม่น้ำติดภูเขาเนี่ยสามารถขายได้อยู่แล้วนะครับแบ่งขายได้อยู่แล้วแต่การติดจำนองนี่มันบ่ได้เด้บ่าว
บ่ <laughs> ติดจำนองบ่ได้บ่
บ่ได้นะครับวิธีการเฮาก็ต้องไปหาธ.ก.ส.นะครับไปแจ้งธ.ก.ส.ฝ่ายสินเชื่อว่าตามที่เฮากู้ยืมมานั่นที่จำนองมานั่นเฮาต้องการอยากแบ่งขายที่ดินจัก2
อ๋อ
ไร่
ครับ
แบ่งขายให้ผู้ใดจะต้องเอาเจ้าตัวผู้นั้นไปนำเด้
เอาเจ้าตัว
เอาคนนั้นไปนำยืนยันว่าสิซื้อ
อืม
บ่แม่นว่าไปตั๋วเขาเขาไม่ให้นะเพราะยืนยันสิซื้อเขาเขียนบันทึกว่า
ไม่ให้
ต้องการจะแบ่งจากไรจากไรเขาเขียนบันทึกให้แล้วเขาจะมีเขียนบันทึกนั้นไปถึงสำนักงานที่ดินว่าเนื่องจากคุณวีระศรีมนม่วงต้องการจะแบ่งแยกขายที่ดิน2 ไร่
อ่า
ออกนะครับเพื่อธนาคารก็ต้องเบิ่งถ้าเกิดว่าคันแบ่งไป2 ไร่แล้วส่วนที่เหลือนี่มันพอดีกับหนี้บ่
พอดีกันบ่
ถ้าเจ้าบ่จ่ายเงินนี่เขาสิสามารถยึดที่ตรงนี้ไปขายทอดตลาดได้หรือไม่แต่คันยึดมาถ้ายึดมาแล้วมันบ่ว่าสิได้ขายเขาก็สิบ่ให้เฮาแบ่งแยก
โอ้ อืม
ธ.ก.
เนาะ
ส.ก็สิบ่มีหนังสือไปหาถึงไปหาสำนักงานที่ดินเลย
อื
นะครับเพราะว่าเรื่องต่างๆมันอยู่สำนักงานที่ดิน
ม ครับ
ถ้าเกิดเขาอยาก
ถ้าแก้แบบใด
ให้ลดหนี้ลงแบ่งที่ดินขายพร้อมแล้วก็หนี้เขาลดลงเขาก็เอาเจ้าของผู้ที่ซื้อเนี่ยไปหาสำนักงานที่ดินแล้วว่าคนนี้ที่ซื้อแล้วซื้อแล้วสิเอาเงินมาจ่ายธ.ก.ส.
โอ้ อืม
จากเงินมาจ่ายธ.ก.ส.ธ.ก.ส.ก็เฮ็ดบันทึกไปถึงสำนักงานที่ดินว่าคนนี้มาซื้อเอาเสียเงินมาจ่ายมีข้อตกลงอย่างสี่เป็นหนังสือ
ครับ โอ
ทีนี้เขาก็ออกมารังวัดแบ่งแยกพอแบ่งแยกเสร็จแล้วธ.ก.ส.จะ
้ อืม
คุณจะต้องเอาโฉนด2ใบนี้ซึ่งได้มาจากธ.ก.ส.เนี่ยใบแรกคือโฉนดตัวจริง
อ่า ตัวจริง
และใบที่แบ่งแยกเนี่ยไปให้ธ.ก.ส.เซ็นรับรองซะก่อน
อืม
เพื่อธ.ก.ส.จะนะครับจะเซ็นรับรองอนุมัติว่าแบ่งแยกได้
อืม
จังสิสามารถโอนเป็นของผู้ มาซื้อมาเฮาได้
ครับ
เขาย่านบ่ได้เงิน
ย่านบ่ได้
แบบบ่ได้เงินแต่ว่าเฮ็ดแบบนี้ก็ได้คือเขาต้องบอกว่าคันขายได้สิให้ธ.ก.ส.เท่านั้นเท่านี้บาทบอกเขาเจ้าเขาสิประเมินเรื่องปุ๊บปุ๊บปุ๊บ
อืม ประเมิน
เขาได้ธ.ก.ส.เขาอยากได้เงินเฮาอยู่แล้วเพราะหยังเพราะว่าคันเขาไปฟ้องมันเสียเวลาเขาเลยอยากได้อยู่แล้วเนาะ
ครับอืม แม
นี่อันนี้คือขั้นตอนของการ
น
เอาไปจำนองแล้วแต่ว่า
จำนองอยากแบ่งขาย
อยากแบ่งขายสามารถทำได้แต่ต้องตกลงกับธ.ก.ส.ซะก่อน
ทำได้
นะครับยิ่งบอกว่าคันขายได้แล้วก็จะเอาเงินมาใส่ธ.ก.ส.เหมือนเลยธ.ก.ส.แห่งหมัก
แฮงมากคือกันเนาะนะครับ
เอาเดี๋ยวเข้ารายการของเฮาเดี๋ยวก็เห็นนะครับ
ครับผมโอเค
ทุกมื้อกันแล้วกันเนาะ